ตำรวจทำไมหัวโล้นอ่ะ
ใส่ตกแต่ง
นี้แล้วก็เอาอันนี้จุ่ม
ตกแต่งเอง
เอาแบบเอาพวกแบบ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะใหญ่ประมาณนี้แต่นี่เล็กกว่านิดหน่อย เอ้า
อะไรลูก
แต่ที่แท้อันนี้มันอยู่
ต้นไม้มีแค่นั้น
แมวแมวเหมียวเดินกลางถนน เดี๋ยวเราจะ แมวแมวก็จะโดนรถชน ไอ้ อันนี้พวกเราใช้มือบังคับหัวตัวเอง วินดูดิเออฉันปวด วาไรตี้มาสเตอร์พีซเป็นเรื่องหนูน้อยหมวกแดงค่ะ
ตั้งใจทำ
เขาจะทำงานด้วย วีดู แล้วตัวนี้คือมอเตอร์
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ มอเตอร์ที่ทำให้หมุน
แล้วล้ออันนี้สำหรับทำให้กระดาษหมุนฮะ
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์
แล้วตัวนี้คือสำหรับให้กระดาษหมุน เพื่อโชว์ภาพของ ต่อทางนี้ครับ
โอเค
ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่จอ
แล้วเราจะโชว์เรื่องอะไรนะคะ
หนูน้อยหมวกแดง
แล้วเราจะโชว์เรื่องหนูน้อยหมวกแดง
หนูน้อยหมวกแดงอ่าของมีเดียโชว์อะไรคะ
หนูน้อยที่มีหมวก
ชิงทำได้ใช่ไหมลูก
ชีวิต เอเวน
นกมาดูโดยไม่มาแล้ว
ชิงช้าสวรรค์
เออชิงช้าสวรรค์มันหมุนหมุนเป็นวงกลมครับ
เวล ชิงช้าสว่างแม่ฉันหยิบบัตรแล้ว
แล้วก็มีไฟไฟด้วย
บัตรลูกแมว
เอาไม่เป็นไรหนูถือไว้ก่อน
บิน
บัตรรูป